อุ้ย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 เชิญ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 อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนุ่มๆสาวๆโอ้โห อ่ะเวทีมันเล็กนิดนึง แต่ว่าความยิ่งใหญ่ความน่ารักมันทะลุทะลวงมันล้นเอ่อล้นนะคะ และนี่คือนักแสดงของเราค่ะวุ่นรักนักจิ้นค่ะ Why You Why Me เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพวกคุณทั้ง 11 คนพร้อมๆกัน เดี๋ยวดิฉันยืนข้างล่างให้เลยนะคะ 11 คนพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มทีละคน ขออนุญาตเริ่มทีละคนพี่แม็กอยากตีด้วยไมค์ <laughs> ทีละคน
ได้ครับผม
เริ่มที่น้องจำค่ะขอเสียง เออ อุ๊ย มีขึ้นด้วยบนด้วยนะหล่อหล่อหล่อการนี่อาจารย์ขยับมาด้านหน้าแนะนำตัวรวมถึงบทที่เราเล่นหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับจำนะครับ รับบทเป็นแก๊ปครับ
นี่ อ่ะต่อมาต่อมาน้องป่านค่ะ น้องป่าน
สวัสดีค่ะป่านนะคะ รับบทเป็นน้ำว้าค่ะ
นี่ ต่อมาต่อมาน้องเจด อยู่ไหมคะเชิญเชิญด้านหน้าค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเจนะครับ รับบทเป็นโชกุนครับผม
โชกุน เสียงแต่ละเสียงกรี๊ดได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ขออนุญาตมาน้องเซฟค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เซฟครับรับบทเป็นไมโทครับผม
นี่ ท่านต่อมาท่านที่ห้านะคะ กันกัน
สวัสดีครับกันนะครับรับบทเป็นกรีนครับ
นี่กันกันกรีนต่อมาคุณแม็กข้างๆดิฉันเลยนะคะ เริ่มค่ะ
ครับ สวัสดีครับแม็กกี้นะครับผมรับบทเป็นพี่พอลครับผม
พี่พอ ฉัน love การ keep character เด็กของนางนะจ๊ะ ถูกไหมถูกไหมต่อมาหนู เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับดูนะครับผมรับบทเป็นไนท์ครับ
นี่ น่ารัก ต่อมาค่ะน้องเบสน้องเบส
ครับ สวัสดีครับเบสนะครับ รับบทเป็นฟอร์ดครับ
นี่ฟอร์ดค่ะ ท่านต่อมาค่ะน้องมีนค่ะ
สวัสดีค่ะมีนนะคะ รับบทเป็นขนุนค่ะ
เน่ ต่อมาค่ะน้องแซม
สวัสดีครับแซมนะครับ รับบทเป็นไม้ทีครับผม
โห มี auto-tune คนเดียวนะ มีเสียง auto-tune คนเดียวนะ ยังไงนะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เอาใหม่สิ
ชื่อแซมครับผม
อ๋อ ทีเราก็นึกว่า auto-tune มา แบบว่ามันเป็นเกี่ยวกับเพลงไง มันมีเกี่ยวกับเพลงอะไรอย่างนี้ และท่านสุดท้ายน้องไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอรับบทสตาร์ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่มี auto-tune นั่นไงนะชื่ออะไรนะลูก น้องไอรับบทเป็น
รับบทเป็นสตาร์ค่ะ
และนี่นะคะ นักแสดงของเราทั้ง 11 ท่านค่ะ ขออนุญาตพูดคุยกันสักนิดหนึ่งกลับไปที่คนแรก มาพูดถึงบทบาทของคุณสิว่าคุณรับบทเป็นใคร character เป็นยังไงทำไมมันต้องติดตามซีรีส์เรื่องนี้อ่ะ
อ๋อคือ ผมนะครับรับบทเป็นแก๊ปแก๊ปก็เนี่ย
ครับ
แก๊ปเนี่ยจะเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งครับที่มีเพื่อนฟอร์มวงดนตรีด้วยกันแล้วก็ส่วนตัวแก๊ปเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากจะพาเพื่อนไประดับประเทศ
ครับ อืม อืม
ใช่ทีนี้ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อจะพาเพื่อนไปแล้วก็มาพบกับน้ำว้าเพื่อนร่วมทาง
ค่ะ อืมข้างๆอ่า
ที่จะสามารถ สานต่อความฝันของเราได้อะไรอย่างนี้เราก็เลยได้มารู้จักกันครับใช่
นะฮะป้าล่ะได้ข่าวว่านี่คือแบบเหมือนเป็นต้นเรื่องเลยใช่ไหมที่แบบเป็นสาววายติ่งสายเปย์ที่แบบจะทำทุกอย่างมันคือยังไงตัวละครของเรา
ต้นเรื่อง ยังไงซิ
ก็ character ของน้ำว้านะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวดำเนินเรื่องเลยเป็นตัวป่วนของเรื่องนี้ก็จะ
อืม ค่ะ
ชอบเห็นผู้ชายเขากุ๊กกิ๊กกัน
อุ้ย
เออ เนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่าในนี้ ใช
คล้ายๆเพราะว่าหนูมากกว่า
่ <laughs>
<laughs> ตัวพี่เองด้วยเออ
ใช่ชอบเห็นผู้ชายเขากุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟินมากในเรื่อง
นะฮะ แล้ว เราอ่ะมีแบบบทบาทอะไรในเรื่องว่าแบบนอกจากเห็นผู้ชายของเขาเราทำอะไรบ้างเกริ่นๆได้ไหมใน teaser ก็แอบเห็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากก็จะแบบว่า ชอบเห็นคนจิ้นกันค่ะหลักๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ใช่ปัญหาคือสิ่งที่มันทำให้วุ่นวายเนี่ยคือเขามาจับเพื่อนในวงผมเนี่ยจิ้นกัน
อืม อ๋อ
ใช่ทีนี้เลยแบบเราก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าเราก็
ค่ะ
ยังไม่รู้จักคำนี้
อ่า
ใช่ก็เลย พวกเราก็จะนำเสนอในมุมมองของคนที่มองเข้าไป
อืม
ดูคู่จิ้นว่าเขามองยังไงเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับใช่
ก็เลยกลายเป็นวุ่นรัก
นักจิ้น
แล้วก็นักจิ้นอ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะต้องถามตัวละครต่อมาน้องเซฟเราแบบตัวละครของเรามันมีความสนุกสนานอย่างไรบ้าง
ใช่
หนู หนูกับแม็กเธอมีอะไรสองคน <laughs> ฉันเดี๋ยวรอรอบเธอเออรอเลยของเธออ่ะอ่ะเชิญ
ครับผม ก็ตัวละครของไมโทนะครับก็จะเป็นตัวที่ เอาจริงก็ เออ
เฮ้ย ตัวละครที่อะไรคะน่ารักเอ๊ะ
เป็น คนที่แบบว่าสนุกสนานกับเพื่อนครับแล้วก็มีความลังเลในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ค่ะ อุ้ยต้องถามคนข้างๆหรือเปล่าถามคนเดียวก็ไม่ได้คงต้องถามสองคนไหม สองคนเนาะอ่ะถามคนแรกก่อนแล้วกันเจด ตัวละครเราเป็นยังไงจ๊ะ
อ๋อ ก็เล่นเป็นโชกุนนะครับผมแล้วก็ตัวละครของผมจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆ
ครับ อืม
แล้วก็จะจริงจังกับทุกเรื่องครับผม แล้วก็จะเป็นคนดุนิดนึง
อืม อื
แล้วก็มีแบบเผลอ
ม อุ้ยอุ้ยเผลอเผลออะไรนะ
เผลอใจ
เออเออ
เผลอใจนิดนึง
นะแล้วกันกันล่ะกันกันเป็นตัวละครยังไงครับ
ครับก็เป็นสมาชิก ใน Evening Sunday เหมือนกันครับเล่นดนตรีเพราะคนคนหนึ่งในวงครับผมเป็นคน
อืม อุ้ย ม
เป็นคนที่ นิ่งๆครับพูดน้อยต่อยหนักครับผม
ครับ อุ้ยแล้วจะมีต่อยกันไหมอ่ะ
ต่อยกับใครครับ
เออไม่พี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ข่าวมันมีคนต่อยกันอะไรพี่ก็นึกว่าเป็นคู่เรา
คนนั้นหรือเปล่า
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงแต่ว่าก็อันนี้ก็น่าติดตามอ่ะต่อมาแม็ก ถึงเธอได้พูดแล้วตัวละครเธอใช้คำว่าพี่เป็นพี่ใช่ไหม
เป็นรุ่นพี่ครับผม
เป็นพี่พอ
เป็นพี่พอล
พี่อะไรนะจ๊ะ
พี่พอล เป็นผู้จัดการวงที่เรียกว่าหล่อที่สุด
ที่สุดในไหนแบบในตรงนี้ในประเทศในโลก
ที่ อุ๊ย แค่นี้น้อยไป แค่นี้น้อยไป
พูดมา
ในรุ่นโอ้โหอยากให้พูดเยอะกว่านี้อยากให้ดูในซีรีส์แล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนี้
ได้เลยครับ
แล้วความเป็นผู้จัดการของเราเนี่ยมาแบบมันทำให้แบบมันวุ่นวายมันป่วนแค่ไหนกับซีรีส์เรื่องนี้
คือผมต้องมาคุมเหมือนมาคุมเด็กๆอ่ะ
นี่หรอ
ใช่เหมือนแบบคุมเด็กอ่ะเนี่ยตรงนี้เด็กเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย
แล้วเราอะล่ะ
หน้าตาแป๋วเลย ส่วนผมนี่คือเรียบร้อยสุดในวง
คงต้องถามคนข้างๆหรือเปล่าคะว่าแบบว่าผู้จัดการวงคนนี้เขาดุหรือเปล่ายังไงยังไงอนุ
ไม่ดุครับไม่ดุก็แบบเป็นคนแบบเฮฮาครับ
หรอความดุเขาคือไม่ดุเลยหรอหนู
ไม่ดุไอเนี้ยเบ้วง
โอ้ ต้องไปดูการห้ามพลาดสัก EP ว่าสิ่งที่นุพูดมันจะเป็นเรื่องจริงไหมอ่ะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นขออนุญาตกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะเบสค่ะ
อ๋อครับ
รับบทเป็นใครอะไรยังไง
ครับก็รับบทเป็นฟอร์ดนะครับก็เป็น จะเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าวงของ Evening Sunday เลย
เฮ้ยเธอพูดว่าหัวหน้านี่ผู้จัดการวงนะใครใหญ่กว่ากันน่ะ
เบ้ครับอันนั้นเบ้
อันนี้หน้าที่กูหายไปแล้วเนี่ย
เบ้ไง
เราหัวหน้าอันนี้
ก็คือเป็น
ผู้จัดการอีกทีนึงเป็นเบ้อีกทีนึงลองลงนะ
ลองลงมาก็คือเป็นฟอร์ดละกัน
ขอบคุณที่ใช้คำว่าลองลงมานะ
ฟอร์ดก็จะเป็นเหมือน เป็นตัวตึงสุดเลยในวงนี้
เฮ้ยนี่ตัวตึงเหรอ
ตึงเลย
โอ้ตัวพีคเลยครับ
แล้วคนนี้หล่อ character
ผมอยากให้ติดตามดูน้องฟอร์ดจริงๆ
เดี๋ยว
จริงๆเฉิดฉายมาก
ตั้งแต่ EP แรกนี่คุณตึงแต่แรกเลยปะ
โอ้ยตึงเปี้ย
เลยเหรอแม็ก ที่สุด
ก็คือฟอร์ดเนี่ยก็จะเป็นคนที่มี passion สูงมากกับวงดนตรีนะครับแล้วก็เหมือนรวบรวมเพื่อนๆเนี่ยมาทำ Evening Sunday แล้วก็จะเห็นแบบ moment นู่นคนนู้นคนนี้แบบมีสมกึกสมกักอะไรกันเดี๋ยวฟอร์ดก็จะแบบ เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย แล้วฟอร์ดก็จะแบบ
อาจจะแอบเป็นตัวชงเล็กๆหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดูกันหรืออาจจะทำให้เรื่องมันวุ่นวายขึ้นอันนี้ก็ไม่รู้ต้องดูกันวันนี้
ก็ต้องมาดูกันครับว่าฟอร์ดจะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญยังไงให้กับทุกคู่นะครับ
นี่ต่อมาที่น้องมีนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
character ของเราเป็นอย่างไร
มินเป็นขนุนนะคะ เป็นเพื่อนซีของน้ำว้า ก็คือว่าจะตามไปจิ้นคนนู้นคนนี้อะไปติดเป็นแพ็คคู่ตลอด
ก็คือเป็นสาวจิ้นด้วยกันสองคน
ใช่ใช่ค่ะ เราทำบ้านแบน fanbase ของแบบ ใช่ชื่อบ้าน Fruity Love เดี๋ยวลองติดตามดูในซีรีส์นะ
นี่แล้วความจิ้นของเราในชีวิตจริงอย่างเงี้ยแอบแบบแอบใช้ความจิ้นของเรามีบ้างไหมแบบความจิ้นในชีวิตจริง แล้วเอามาใช้ในตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
อุ้ย
มีเยอะเลยแหละ
ในแถวแถวๆเนี้ยแหละ
เก็บทรง
เนี่ยแถวแถวๆเนี้ย
แม็ก แสดงว่าหลังบ้านหลังเวทีนี่คือ เดี๋ยวเราเมาส์กันมีนจำไว้เดี๋ยวเจ๊จะเมาส์กับหนูเยอะๆเลย เอออ่ะต่อมาแซมค่ะ
ครับก็ ไมทีนะครับ ก็จะเป็นน้องของไมโทครับผม
ครับ
ก็ จะเป็นตัวพายนะครับ
อุ้ย
พายเรือ
หรอ
พายเรือครับผม
คืออะไรอะแม็ก
คือเป็นตัวแบบตัวชงตัว
ทีมงานชาวเรือ
ตัวชงตัวชง
ชงเออ
อ๋อ
ไม่ชงครับพายเลย
เอา
พายเลยคือ
เออ
พายเลย
นี่ คือเราอาจจะไม่พายเราติดเครื่องยนต์แล่นเลย
ติดเครื่องยนต์แล่นเลย
แล่นเลยครับผม
เกลียดยายหนูมีท่าด้วยอ่ะเออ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 เรียกว่าเป็นตัวพาย
ใช่ครับ
มาดูกันว่าเฮ้ย fanboy แสดงว่าเราบทเป็น fanboy ว่ามันจะเป็นยังไง
แฟนบอยหรือแฟน
ทำไมพวกเธอรู้อ่ะ
นั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกันเลย
ทำไมพวกเธอรู้ดีจังแม่ถึงอันนี้จริงๆฉันก็เชื่อว่าทางบ้านตอนนี้กรี๊ดแล้วฉันอาจจะเป็นคนที่รู้น้อยที่สุดบนเวทีนี้แล้วก็ได้
ผมที่เล่นมายังรู้น้อยกว่าเลย
เขาเฮ้ยเฮ้ยหมดเลยอ่ะนะฮะอ่ะสุดท้ายไอซ์ค่ะ
ค่ะก็ไอเล่นเป็นสตาร์ก็คือเป็นด้อมที่เป็นคู่กัดกับน้ำว้าก็จะมาเจอด้อมสตาร์ชิพหน่อยละกันในเรื่องนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นน้องคู่กัดเหรอ
ใช่ก็ ต้องแยกเป็นที่หนึ่งอะเนาะ
อุ้ยอุ้ยเธอ keep character อยู่ปะเนี่ย ทำไมอ่ะแม่ มันเกิดอะไรขึ้นแม่
ไม่ก็เล่าตาม character ที่ได้
อยากให้แบบแฟนๆสนุกขึ้น วันนี้ดู EP 1มันจะได้อินไงทุกคน นะคะและนี่คือนักแสดง